นิยายรัก ชื่อเรื่อง วันหยุดหัวใจไกล้กัน EP 2 บทที่ 8 คนที่ไม่ควรเจอแต่ดันเจออีกแล้ว 3 วันผ่านไป สนามแข่งฟอร์มูล่าวันควันขาว จากเครื่องยนต์ลอยอ้อยอิ่งในอากาศ กลิ่นน้ำมันเครื่องและเสียงโลหะกระทบกันดังไปทั่วบริเวณ เจอยู่ในชุดช่างซ่อมรถกำลังตรวจสอบเครื่องยนต์ของรถแข่งคันหนึ่งด้วยความตั้งใจ เฮ้เจ วันนี้มีถ่ายแบบโปรโมทร่วมกับทีมแข่งของเราด้วยนะ ได้ข่าวว่าเป็นนางแบบดังเลยล่ะ เพื่อนร่วมทีมสะกิดบอก เจตอบรับแบบไม่ค่อยสนใจนักเขาไม่ค่อยสนใจ พวกคนดังหรือเซเลบอยู่แล้ว ตราบใดที่ไม่เกี่ยวกับรถแข่ง เขาก็ไม่ใส่ใจแต่แล้ว เสียงส้นสูงกระทบพื้นดังกึก ดังกึกพร้อมกับเสียงหัวเราะของทีมงานฝ่ายโปรโมท คุณลลินมาทางนี้ครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายเซตแรกกับรถแข่งนะ เจชะงักมือที่กำลังไขน็อตก่อนจะเงยหน้าขึ้น แล้วก็ต้องถอนหายใจแรงๆทันทีที่เห็น ผู้หญิงที่เขาไม่คิดว่าจะได้เจออีก ลลิน บ้าไปแล้ว เจพึมพำเบาๆ แต่ดูเหมือนว่าโชคชะตาจะยังเล่นตลกกับเขาต่อไป เพราะผู้กำกับโปรโมทเดินตรงมาหาเจพอดี คุณเจใช่ไหมครับ เราต้องการให้คุณมาเป็นส่วนหนึ่งของเซตถ่ายภาพนี้ ช่วยมาเป็นตัวแทนช่างซ่อมรถหน่อยนะครับ หา เจทำหน้าเหวอ ผมแค่ช่างซ่อมรถไม่ใช่นายแบบ แต่มันจะดูสมจริงไงครับ ทีมงานตื้อ คุณดูดีอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่ เอาหน้าเจแค่ยืนอยู่ข้างๆรถแข่งเอง เพื่อนร่วมทีมตบบ่าเขา ช่วยช่วยหน่อย ในขณะเดียวกันลลินก็หันมาแล้วเบิกตากว้าง เมื่อเห็นเจ นี่คุณ เธออุทานออกมา ใช่ฉันเอง เจตอบเสียงเรียบพลางคิดในใจว่าวันนี้เป็นวันบ้าอะไรของเขาอีก ลลินหัวเราะ ทำไมเราต้องมาเจอกันอีกเนี่ย นี่มันเวรกรรมอะไรหรือเปล่า ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ทีมงานยิ้มอย่างพอใจ โอเคโอเคงั้น มาเริ่มถ่ายกันเลย บทที่ 9 ถ่ายแบบหรือถ่ายตีกัน ลลินยืนโพสท่าอยู่ข้างรถแข่งในขณะที่เจยืนพิงรถฝั่งตรงข้าม สายตาของทั้งคู่สบกันเป็นระยะอย่างไม่มีใครยอมใคร คุณช่วยทำหน้านิ่งๆหน่อยได้ไหม ลลินกระซิบระหว่างที่ช่างภาพกำลังจัดแสง หน้าผมก็นิ่งอยู่แล้ว เจกระซิบกลับ ก็นิ่งเกินไปไง แล้วคุณจะให้ผมทำไง ยิ้มหน่อยสิ ไม่ล่ะ ลลินกลอกตา โอ้ยผู้ชายอะไรแข็งยิ่งกว่ารถแข่งอีก เจถอนหายใจ ผู้หญิงอะไรช่างเรื่องเยอะจริงๆ แต่ไม่ว่าพวกเขาจะปะทะคารมกันแค่ไหน ภาพถ่ายที่ออกมากลับดูดีจนทีมงานพากันปลื้ม สุดยอดมาก พวกคุณดูเข้ากันสุดๆไปเลย หา เจกับลลินหันมามองหน้ากันด้วยสีหน้าตกใจ เคมีเข้ากันมากๆเลย เข้ากันบ้าอะไร พวกเขาคิดในใจพร้อมกัน แต่ไม่มีใครพูดออกมา หลังจากถ่ายแบบเสร็จลลินเดินมาหยุดตรงหน้าเจ แล้วกอดอก นี่เราต้องหยุดเจอกันได้แล้วนะ ผมก็หวังแบบนั้น แต่เดี๋ยวก่อน ลลินเอียงคอ ฉันยังไม่รู้ชื่อคุณเลยนะ เจ เต็มเต็มล่ะ เจตนิพัฒน์โอเค คุณเจตนิพัฒน์ลลินยิ้มมุมปาก ฉันลลินยินดีที่รู้จักนะ แม้ว่าจะเป็นการรู้จักกันแบบสุดป่วนก็ตาม เจมองเธอก่อนจะยิ้มบางๆครั้งแรกตั้งแต่เจอกันมา ยินดีที่รู้จัก บทที่10ความบังเอิญที่อาจไม่ใช่แค่บังเอิญ หลังจากวันนั้นลลินและเจยังคงใช้ชีวิตตามปกติของตัวเอง ลลินถ่ายแบบถ่ายโฆษณาและออกอีเวนต์ ส่วนเจก็ยังคงเป็นช่างซ่อมรถแข่ง ทุ่มเทให้กับเครื่องยนต์ของเขา แต่ไม่รู้ทำไม พวกเขายังต้องเจอกันอยู่ดี บางครั้งเจอที่สนามแข่งบางครั้งเจอที่สตูดิโอถ่ายแบบ หรือแม้แต่ในห้างที่พวกเขาเคยปะทะกันในวันแรกจากที่ไม่ค่อยชอบหน้ากัน ก็กลายเป็นแซวกันบ่อยขึ้นจากที่แซวกัน ก็เริ่มพูดคุยกันมากขึ้น และจากที่คุยกันมากขึ้น หัวใจของพวกเขาก็ค่อยๆเริ่มเดินเข้าใกล้กัน โดยไม่รู้ตัว บางที วันหยุดหัวใจที่วุ่นวายในวันนั้น อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ได้ บทที่ 11 ข้อเสนอที่ไม่ค่ำวันหนึ่ง หลังจากเหนื่อยกับการทำงานมาทั้งวัน เจตนิพัฒน์หรือเจ กำลังนั่งพักอยู่ที่อู่ซ่อมรถ ในสนามแข่ง เสียงเครื่องยนต์ฟอร์มูล่าวันเงียบลง เหลือเพียงกลิ่นน้ำมันและลมเย็นที่พัดผ่าน ทันใดนั้น โทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นลลิน สายเข้าว่าไง เจกรับสายน้ำเสียงเรียบ นายว่างไหม เสียงหวานของลลินดังขึ้น ตอนนี้ใช่ฉันอยู่หน้าสนามแข่ง เจขมวดคิ้วลุกขึ้นเดินออกไปดู และก็เห็นว่าเธอยืนอยู่จริงๆลลินอยู่ในชุดเดรสสีดำ ผมยาวสลวยปล่อยลงมารับลม ใบหน้าสวยของเธอยังคงมีรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เหมือนทุกครั้ง คุณมาทำอะไรที่นี่ ฉันอยากขอให้นายช่วยอะไรหน่อย ช่วยอะไร เป็นแฟนปลอมๆของฉันสัก1 เดือน หา เจเกือบสำลักอากาศที่หายใจเข้าไป ลลินยิ้ม พรุ่งนี้ฉันต้องไปงานเลี้ยงใหญ่ แล้วแม่ของฉันบังคับให้ฉันพาผู้ชายที่กำลังคบไปด้วย แล้วผมเกี่ยวอะไร ฉันยังไม่มีแฟนไงล่ะ เธอกอดอก แต่แม่ดันเตรียมจับคู่ฉันกับไอ้ลูกชายมหาเศรษฐีคนหนึ่ง ซึ่งฉันไม่อยากคบด้วยเลย เจถอนหายใจ แล้วทำไมต้องเป็นผม ก็เพราะเราเจอกันบ่อยเกินไปแล้ว มันอาจเป็นโชคชะตา นี่คุณเชื่อเรื่องโชคชะตาด้วยเหรอ ตอนนี้เริ่มเชื่อแล้วล่ะ ลลินยักคิ้ว ช่วยฉันหน่อยนะ ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่ฉันยอมร่วมถ่ายแบบกับนายวันก่อน เจกลอกตา ผมไม่มีเหตุผลอะไรจะช่วยคุณเลย ลลินทำหน้ามุ่ยก่อนจะก้าวเข้ามาใกล้ลดเสียงลงกระซิบข้างหูเขา ฉันให้ค่าจ้างพิเศษ 100,000 บาท เจชะงักทันที คุณจะจ่ายเงินผม ใช่ เจจ้องหน้าเธอครู่หนึ่ง เขาไม่ใช่คนเห็นแก่เงิน แต่ในฐานะช่างซ่อมรถบางครั้งเงินพิเศษก็ช่วยได้หลายอย่าง โอเค ลลินยิ้มกว้าง ดีมาก แต่เจยังคงสงสัย แล้วคุณแน่ใจนะ ว่าผมเหมาะกับงานนี้ ผมไม่ได้ดูเป็นแฟนที่ดีเลย สักนิด ช่างมันเถอะนายดูดีก็พอแล้ว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของแผนการที่ไม่มีใครคาดคิด บทที่ 12 งานเลี้ยงและแผนแฟนกำมะลอค่ำวันรุ่งขึ้นณโรงแรมหรูใจกลางเมือง ลลินอยู่ในชุดเดรสแดงสด สวยสะกดทุกสายตา ส่วนเจออยู่ในชุดสูทสีดำ ดูหล่อเหลาจนแม้แต่เขาเองยังรู้สึกแปลกๆ นายดูดีเหมือนกันนะ ลลินกระซิบขณะเดินเข้ามาในงาน ขอบคุณ แต่อย่าลืมบทนะ นายเป็นแฟนฉัน เข้าใจไหม เข้าใจแล้ว พวกเขาเดินเข้ามาในงานสายตาหลายคู่ จับจ้องมาที่ลลินและชายหนุ่มที่เธอพามา โดยเฉพาะ คุณหญิงดาราแม่ของลลินที่ขมวดคิ้วทันทีที่เห็นเจ ลลิน เสียงคุณหญิงดังขึ้น นี่ใคร แฟนหนูเองค่ะ ลลินตอบเสียงหวาน พลางกอดแขนเจแน่นเจฝืนยิ้ม สวัสดีครับ คุณผู้หญิง แฟน คุณหญิงดาราจ้องเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า ทำงานอะไร ผมเป็นช่างซ่อมรถแข่งครับ เงียบ บรรยากาศอึดอัดขึ้นมาทันที คุณหญิงดาราถอนหายใจ ลลินลูกคบกับช่างซ่อมรถเนี่ยนะ แล้วทำไมคะ ลูกเป็นนางแบบระดับประเทศลูก ต้องได้คบกับคนที่คู่ควรกว่านี้ แต่เขาคือคนที่หนูเลือก คุณหญิงดาราหรี่ตา แล้วคิดจะพาเขาเข้ามาเป็นเขยของตระกูลเรางั้นเหรอ เจกำหมัดแน่นแต่พยายามเก็บอารมณ์เขาไม่ได้แคร์ว่าตัวเองจะถูกดูถูก แต่เขาไม่อยากให้ลลินต้องลำบาก เพราะแผนของเธอเอง แต่ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไร เสียงของชายคนหนึ่งก็ดังขึ้น สวัสดีครับ คุณลลิน ทุกสายตาหันไปมองชายหนุ่มในชุดสูทราคาแพงก้าวเข้ามาในงานด้วยรอยยิ้มมั่นใจ เขาคือริชาร์ดลูกชายมหาเศรษฐีที่แม่ของลลินพยายามจับคู่ให้ ลลินกัดฟัน ให้ตายสิหมอนี่ก็มา ริชาร์ดปลายตามองเจก่อนจะยิ้มเยาะ นี่เหรอครับ แฟนของคุณลลิน เจไม่ตอบแต่สบตากับเขานิ่งๆ คุณทำงานอะไรนะครับ ริชาร์ดถามเสียงเย็น ช่างซ่อมรถแข่ง ริชาร์ดหัวเราะเบาๆ น่าสนใจ ผมไม่เคยคิดเลยว่าคุณลลินจะเลือกคนแบบนี้ ลลินเริ่มอารมณ์เสีย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณ ริชาร์ดยิ้ม ก็ไม่เกี่ยวหรอกครับ แต่ผมอยากเสนออะไรให้คุณสักอย่าง อะไร แข่งกันหน่อยดีไหม ริชาร์ดหันมามองเจ คุณเป็นช่างซ่อมรถแข่งใช่ไหม งั้นเรามาเดิมพันกัน ถ้าคุณสามารถซ่อมรถแข่งให้ทีมของคุณชนะในสนามแข่งรายการพิเศษอาทิตย์หน้าได้ ผมจะถอยออกไป แล้วถ้าผมแพ้ ริชาร์ดยิ้มมุมปาก คุณต้องออกไปจากชีวิตของลลิน เงียบ ลลินหันไปมองเจอย่างกังวลเจยังคงนิ่งก่อน จะพูดออกมาเสียงเรียบ ตกลง บทที่ 13 เดิมพันของหัวใจ หลังจากงานเลี้ยงจบลงลลินรีบเดินตามเจออกมาข้างนอก นายบ้าหรือเปล่า ทำไมถึงรับคำท้าของเขา แล้วผมมีทางเลือกอื่นไหม เจตอบเสียงเรียบ ฉันแค่จ้างนายเป็นแฟนปลอมๆไม่ได้ ให้มาเดิมพันอนาคตของนายแบบนี้ เจมองเธอก่อนจะยิ้มบางๆ บางที ผมอาจจะอยากทำมากกว่าที่คุณคิดก็ได้นะ ลลินชะงัก ใจเต้นแรงขึ้นมา โดยไม่รู้ตัวนี่มันไม่ใช่แค่แผนแฟนกำมะลออีกต่อไปแล้ว แต่มันอาจเป็นความรู้สึกจริงๆ ที่กำลังเกิดขึ้นระหว่างพวกเขา โปรดติดตามตอนต่อไป